วันนี้ก็จะมาแนะนำแอป Clubhouse แอปที่กำลังได้รับความสนใจจากสังคมอยู่ในทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะเข้าไปในโซเชียลใดทั้ง Facebook YouTube เราก็จะเจออยู่ตลอดนะครับ และอีกอย่างทั้งคนรวยๆมหาเศรษฐีดาราดังๆ ตอนนี้ก็นิยมใช้กันอยู่นะครับ ก็จะมาแนะนำทั้งวิธีการสมัครวิธีการเข้าใช้งาน และการเชิญคนเข้ามาในนามของเรานะครับ คือคงจบในคลิปเดียว ถ้าฟังจบคงคิดว่าคงสามารถเข้าใช้งานกันได้นะครับ เราก็มาดูลักษณะของแอปก่อนนะครับ เรามาทำความเข้าใจก่อนครับ แอปนี้จริงๆก็ใช้เปิดใช้งานมานานแล้วนะครับ ที่มาได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วอย่างทุกวันนี้ก็เพราะว่ามีเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกอย่างอีลอน มัสก์นะครับ เข้ามาร่วมใช้งานก็จึงทำให้แอปนี้ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว และกำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้นะครับ ลักษณะของแอปก็คือมันก็จะเหมือนการฟังวิทยุในสมัยก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ใช้ได้กับ iPad iPhone เท่านั้น Android ยังกำลังพัฒนาอยู่นะครับ แอปนี้จะไม่มีภาพนะครับ ไม่มีภาพ ไม่สามารถบันทึกเสียงได้ เราก็เข้าไปฟัง ถ้าเราสงสัยก็ยกมือถามได้นะครับ แอปนี้ไม่สามารถฟังย้อนหลังได้ เพราะเมื่อจบรายการแล้ว ก็จะลบออกจากรายการทันทีนะครับ ลบออกจากแอปนะครับ ไม่สามารถฟังย้อนหลังได้ ในแอปนี้เราก็สามารถเลือกห้อง มีห้องที่เข้ามาพูดคุยกันหลายๆห้องเราสามารถเลือกเข้าฟังได้ตามที่เราต้องการ และเลือกติดตามคนที่เราสนใจ ว่าเราจะติดตามฟังใคร เราก็เลือกได้ตาม ในห้องนี้ในขับนี้นะครับขับแอปแอป Clubhouse นี้ จะมีอยู่สามส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นผู้ควบคุมผู้ดูแล อันนี้เป็นผู้ที่สามารถนำคนเข้ามาในห้องและสามารถนำคนออกจากห้องได้นะครับ ผู้ควบคุมหรือผู้ดูแลนี้ ส่วนที่สองก็จะเป็นผู้พูดหรือวิทยากรที่เราเข้าไปฟังนี่นะครับ ส่วนที่สามก็เป็นคนฟัง คนฟังนี้จะแสดงทั้งจำนวนในห้องนี้ก็จะแสดงจำนวนว่าตอนนี้มีผู้ฟังอยู่กี่คน และผู้ฟังถ้าผู้ฟังสนสัยสงสัยก็สามารถยกมือขึ้นถามได้ เมื่อผู้ควบคุมอนุญาตเราก็สามารถเข้าไปพูดคุยหรือสอบถามกันได้นะครับ อันนี้ลักษณะของห้องครับทีนี้ก็มาดูวิธีการสมัครกันเลยนะครับ ขั้นที่หนึ่งการสมัครขั้นที่หนึ่งให้ไปที่ Play Store นะครับ ไปที่ Play Store เพื่อดาวน์โหลดแอปนะครับ พอไป Play Store แล้วก็พิมพ์คำว่า Clubhouse ขึ้นมานะครับ Clubhouse ขึ้นมา แล้วก็ดาวน์โหลดแอปมา พอดาวน์โหลดแอปมาหน้าตาก็จะ มีรูปคนใส่หมวกนะครับ มีมีหลายเอ มีหลาย Clubhouse นะครับ เราต้องดูให้ดีนะครับ จะมีรูปคนใส่หมวกตามโลโก้ของเขานะครับ ถ้าเราโหลดเข้ามา เมื่อเราโหลดแอปเข้ามาแล้วนะครับ เราเปิดเข้าไปก็จะไปเจอหน้าที่ต้อนรับเรานะครับ ก็จะเป็นช่องทักทายเราก่อนนะครับ ทีนี้เราก็เปิดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ปุ่มด้านล่างนะครับ ตรงปุ่มสีน้ำเงินด้านล่างคลิกเข้าไปนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ ปุ่มสีน้ำเงินที่เขียนว่า get your username นี้ ปุ่มนี้เราจะกดเข้าไป ตอนนี้เราสมัครใหม่ยังไม่ได้รับเชิญนะ เราจะกดปุ่มนี้เข้าไปก่อนนะครับ ส่วนปุ่มด้านล่างนี้จะ เป็นปุ่มที่ว่าเราได้รับเชิญแล้ว ฉะนั้นเราสมัครใหม่ๆ เราจะใช้ปุ่มนี้ก่อนนะครับ ปุ่มสีน้ำเงิน get your username นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้พอกดเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็จะให้เราใส่หมายที่เลขโทรศัพท์ของเรานะครับ ก็จะมีธงชาตินะครับ เราต้องติ๊กธงชาติของธงชาติของประเทศไทย แล้วก็หมายเลขรหัสของประเทศไทยบวกหกหกนะครับ อันนี้ดูให้ดีนะครับ แล้วเราก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์เข้าไปเลย เมื่อใส่เสร็จเราก็กดปุ่ม next ที่อยู่ด้านล่างเข้าไปเลยนั้นได้เลยนะครับ พอเมื่อกด next เข้ามาในหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ให้เราใส่โค้ด ที่เรา ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปแล้ว เขาก็จะส่ง รหัสมาให้เรารหัสสี่ตัวมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลขโทรศัพท์ของเราให้ไว้นะครับ พอเราได้ เอส เอ็ม เอส ส่งรหัสเราเข้ามาแล้วเราเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ในช่องที่เขาใส่ พอใส่เสร็จแล้วก็กด next ต่อไปเลยนะครับ พอเข้ามาหน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่ให้เราใส่ชื่อ นามสกุลนะครับ อันนี้ชื่อนามสกุลนี้เราจะสามารถเปลี่ยนได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ พอใส่ชื่อนามสกุลของเราแล้ว เราก็กด next เพื่อทำรายการต่อไปนะครับ จากนั้นก็จะเข้ามาหน้า Pick a username ของเรานะครับ หน้า username นี้เราก็ ใส่ ของเราเข้าไปนะครับ username นี้ใส่ด้านหลังนี้เข้าไปเลยนะครับ ด้านหลังตัว at sign นี้เข้าไป อันนี้เราต้องใส่ให้ดีนะครับ เพราะว่าเกิดเราใส่เข้าไปแล้วเขาไม่ให้เปลี่ยนนี้ มันจะยุบมาทีหลังนะครับ เราต้องดู username ของเราดีๆ ที่เราจะนำมาใช้นะครับ จากพอใส่ username เสร็จแล้วก็ กด next พอเรา next เข้ามานะครับ ถ้า username เราผ่าน เขาก็จะบอกว่า เขาสามารถทำการจองให้เราแล้ว เราสามารถพร้อมที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ ก็พอถึงตอนนี้มาถึงหน้านี้แล้วเขาบอกว่าเรา เขาจองรหัสให้เรียบร้อยแล้วก็ การสมัครก็ถือว่าเสร็จสิ้นแค่นี้นะครับ การสมัครเสร็จสิ้นแล้ว ทีนี้มาดูขั้นตอนที่สองนะครับ เราต้องรอ การเชิญจากคนอื่นก่อน พอพอเมื่อเขาเชิญมาแล้วเราถึงจะสมัครเข้าใช้งานได้ มาดูขั้นตอนที่สองนะครับ เมื่อเราได้รับบัตรเชิญมาแล้ว เราจะ เข้าใช้งานยังไงนะครับ การสร้างโปรไฟล์ ขั้นตอนการสร้างโปรไฟล์นะครับ จะเห็นว่ามีปุ่ม สอง ปุ่มอยู่ด้านล่าง ปุ่มแรก Import from Twitter อันนี้ก็คือให้เรา ดึงรูปดึงข้อมูลจาก Twitter มาใช้งานได้เลยนะครับ และปุ่มที่ สอง ปุ่มด้านล่างสุด Enter My Intro Manually อันนี้เราจะใช้ปุ่มนี้นะครับ คือปุ่มที่เราสามารถกำหนดเองได้ ก็กดปุ่มล่างสุดเข้ามาได้เลยนะครับ พอเข้ามาก็จะเป็นการ ให้เราให้ป้อนชื่อนามสกุลของเรา เมื่อเราป้อนชื่อสกุลเสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม next กดเข้ามาก็จะเป็นหน้าต่างให้เราใส่ username แล้วก็ใส่ username ตามที่เราต้องการ พอใส่ username เสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม next พอเข้ามาขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการใส่รูปโปรไฟล์ของเรา แล้วก็แตะที่ปุ่มหน้าจอ ก็จะมีปุ่มขึ้นมาให้เราเลือก ปุ่มแรก Pick from Pick from Library และปุ่มล่างสุดก็จะเป็น Take a Photo Take a Photo นี่ก็หมายถึงว่าให้เราถ่ายรูป มาทำแต่เราจะเลือก Pick from Library ก็กดปุ่มนี้เข้าไปได้เลยนะครับ Pick from Library เมื่อกดเข้ามาก็จะมีรูปของเรา ถ้าเราต้องการรูปไหนเราก็เลือกตามใจชอบนะครับ เพราะเราจะเลือกมาทำโปรไฟล์ของเรา เมื่อเลือกได้แล้วก็นำรูปมา ตกแต่งมาย่อขยายตามที่เราต้องการ เมื่อพอใจแล้วก็กด ปุ่มเลือกที่อยู่ด้านล่าง นะครับ เลือกเข้ามา ก็จะเห็นรูปเราแสดงออกมา จากนั้นก็กดปุ่ม next พอเข้ามาในการนี้แอปก็จะถามเรา ว่าให้เราแอปจะสามารถเข้าถึงข้อมูลของเราได้ไหมถ้าเรา อนุญาตเราขอตอบตกลง พอตอบตกลงก็จะเข้ามาหน้าต่างที่มีรายชื่อขึ้นมา แล้วก็กดปุ่ม look good ด้านล่างเข้าไปเลยนะครับ จากนั้น จะเข้ามาเป็นรายชื่อห้องต่างๆ ให้เราเลือก จะเห็นห้องมากมายนะครับ เราก็เลือกดู เลือกตามที่เราต้องการเลือกเลือกไปเลยนะครับ เมื่อเราเลือกแล้วเราก็สามารถมาแก้ไขภายหลังได้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการยังไม่ต้องการเลือกเรากดข้ามไปได้เลย แต่เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วปุ่ม Find People ด้านล่าง กดเข้าไปเลยนะครับ มาหน้าต่างนี้ก็จะเห็นผู้คนมากมาย แอปจะโชว์มาให้เราดูว่าเราต้องการจะติดตามใคร เขาจะแนะนำให้เรา เราต้องการติดตามใครไหม เราเลือกติดตามคนที่เราต้องการ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม follow ด้านล่าง เมื่อกดเข้ามา ก็จะเข้ามาหน้าต่างการแจ้งเตือน ถ้าเราต้องการแจ้งเตือนเราก็กดตกลง เมื่อกดตกลงก็เป็นการเสร็จสิ้นการสร้าง profile นะครับ ในหน้านี้เราก็จะเห็นว่าจะมีใบเชิญสองใบอยู่ที่ข้างบนนะครับ ใบเชิญเราจะได้รับมาสองใบ และถ้าเราต้องการสร้างห้องก็จะมีปุ่ม Start a Room ที่อยู่ด้านล่าง ถ้าเราต้องการสร้างเรากดปุ่มนี้เข้าไปเลยนะครับ เพื่อทำการสร้างห้องของตัวเองเช่นวิธี invite หรือวิธีเชิญคนเข้ามานะครับ อันดับแรกให้เราไปที่กล่องจดหมายที่อยู่ด้านบนนะครับ จะมีรูปสี่เหลี่ยมเป็นกล่องจดหมาย เราก็กดกดเข้ามาได้เลยนะครับ พอเข้ามาก็จะเห็นมีใบใบ invite นี้จะได้แค่สองใบนะครับ เมื่อเราสมัครเสร็จแล้วก็จะได้ใบ invite สำหรับไปเชิญคนแค่สองใบ แล้วก็จะมีรายชื่อผู้คนมากมายให้เราเลือกที่จะเชิญเข้ามา เราก็เลือกดูนะครับ ถ้าเราไม่ถูกใจเราก็สามารถพิมพ์รายชื่อของเราที่ว่าเราต้องการนะพิมพ์รายชื่อที่เราต้องการเข้ามาได้เลยนะครับ เมื่อเราเลือกได้แล้ว เราเลือกรายชื่อได้แล้ว เราก็กดปุ่ม invite สีน้ำเงินที่อยู่ด้านขวามือกดเข้ามา กดเข้ามา ระบบก็จะพาเรามาให้เราตรวจสอบดูว่า ที่เราเชิญไปนั้นรายชื่อที่เราเชิญไปนั้นถูกต้องไหม เราตรวจสอบดูแล้วถ้าถูกต้อง เราก็กดปุ่มสีเขียวๆที่อยู่ด้านล่างนะครับ กดเข้ามาได้เลย และพอเข้ามาระบบก็จะจะบอกว่าเราได้ส่งคำเชิญนั้นไปแล้ว ไปถึงคนคนนั้นแล้ว และคนคนนั้นก็สามารถสมัครเข้ามาใช้งานตามที่เราเชิญได้เลย ก็เป็นเป็นว่าขั้นตอนสมัครเอ้ยขั้นขั้นตอนเชิญก็เสร็จสิ้นนะครับ
ขอบคุณกับการรับชม ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คุณคิดอย่างไรคุณก็จะได้อย่างนั้น คุณคือผู้กำหนดชีวิตคุณเอง